ที่ศาลาการเปรียญวัดสัตหีบหลวงพ่ออีอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี นางพิกุลโสภาปลัดอำเภอสัตหีบเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์และระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าและถวายพระพรในหลวงรัชกาลที่สิบและเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดินและปวงประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าโดยมีพระครูทัศนียคุณากรเจ้าคณะอำเภอสัตหีบเจ้าอาวาสวัดสัตหีบนำพระสังฆาธิการชั้นผู้ใหญ่วัดในพื้นที่อำเภอสัตหีบร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์ในการนี้มีหน่วยงานกองทัพเรือหัวหน้าส่วนราชการผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนักเรียนรวมถึงประชาชนในพื้นที่อำเภอสัตหีบเข้าร่วมกิจกรรมสวดเจริญพระพุทธมนต์เป็นจำนวนมากตามที่รัฐบาลได้ทำการประสานงานทุกจังหวัดในการเชิญชวนชาวพุทธร่วมสวดมนต์ทุกวันเสาร์เริ่มเสาร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนถึงห้าธันวาคมเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดินและปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าเพื่อระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าและถวายพระพรในหลวงรัชกาลที่สิบและจากสถานการณ์ปัจจุบันประเทศไทยได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติและโรคระบาดอย่างต่อเนื่องรวมถึงมีความขัดแย้งทางความคิดในสังคมซึ่งประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธนายอนุชา นาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจึงได้มอบหมายให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ นำมติที่ประชุมมหาเถรสมาคมว่าให้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทุกวันเสาร์จนถึงวันที่ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเริ่มวันเสาร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป